สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ วันนี้นะครับช่างเป้ก็มีงาน ใหม่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นงาน notebook นะครับผมซ่อม notebook ซ่อมอาการอะไรนะครับตาม หัวคลิปไลฟ์สดเลยนะครับก็คือ ซ่อมUSB ใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยเปิดติดใช้งานได้นะครับแต่ว่า USB เนี่ย เสียบไปแล้วนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไฟไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คกันนะครับ โอเค เครื่องนี้จะเป็น notebook Dell นะครับ ยี่ห้อนี่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ยี่ห้อVostro นะครับ14-3459นะครับ เป็นยี่ห้อ Dell เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการตรวจเช็คนะครับตอนนี้ผมรื้อบอร์ดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะมี USB อยู่2ฝั่งนะครับเป็นบอร์ดแยก แล้วก็จะมี USB ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับมีทั้งหมด3พอร์ต อันนี้เป็น HDMI นะครับ ฝั่งที่ใช้ไม่ได้เนี่ยจะเป็น2ตัวนี้2ตัวนี้นะครับที่ใช้ไม่ได้ เป็นแพรแยกออกมาอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการตรวจเช็คกันเลยดีกว่านะครับผมมีตัวนี้จะชื่อว่า USB Tester นะครับ USB Tester เดี๋ยวผมจะต่อไฟเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอา USB เนี่ยเสียบ เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟมันเข้าหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เสียบไฟแล้วนะครับไฟด้านล่างนี่ติดแล้ว แต่ว่า USB นะครับไม่ทำงานนะครับ ปกติแล้ว USB ต้องจ่ายไฟ5โวลต์ออกมานะครับแล้วตัวเนี้ยมันจะทำงานนะครับมี กระแสขึ้นนะครับแต่ว่าเนี้ย ไม่มีกระแสเลย เดี๋ยวถอดไปเสียบดูอีกพอร์ตนึงนะครับ นี่ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเค แต่ว่าถ้ามันขึ้นมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งเนี้ยจะใช้งานได้ นี่ ตอนนี้ผมเสียบแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนี่ ถ้าขึ้นแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับมันก็จะเขียนว่า5โวลต์ตรงนี้นะครับเป็นไฟ5โวลต์มาแล้วก็จะมีเสียงตี๊ดออกมานะครับ อันนี้คือไฟเนี่ยมันจ่ายออกไปหาตัวนี้นะครับ อันนี้คือ USB ฝั่งนี้ใช้งานได้
เครื่องที่เขาส่งมาเช็คอะ ลูกค้าชื่ออะไร
แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ติดนะครับเดี๋ยว
เช็คพัดลมอะ
เราจะมาทำการซ่อมกันนะครับ
วันนี้ไม่รู้เลยว่า
จะมาแชร์ให้ดูด้วยว่าซ่อมในส่วนไหนนะครับ
ทีว่าเครื่องทำอะไรเอาพัดลมพี่แล้วที
โอเค
เขาบอกกันอยู่คนเดียวเลย
แต่ไม่รู้จักชื่อลูกค้านะ
ยังไม่รู้เลยไม่เห็นใบหน้ามา
เดี๋ยวตรงนี้นะครับตัวบอร์ด USB ตรงนี้
ก็คือเรื่องเครื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
หน้าตาของมันนะครับจะเป็นอย่างนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเปิด
เดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยนะครับอั
ไม่ใช่ถามที่ว่าพี่เครื่องทำอะไร
นนี้คือหน้าตา USB นะครับที่เป็นบอร์ดแยกก็จะมี ที่ใส่ตัวแพรข้ามนะครับแล้วก็
ปืนถามนะ
มีพอร์ตแล้วก็มีพวกตัว C อะไรพวกนี้นะครับ
ทีมเลยต่อขายปืน
เดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันนะครับ
แต่ตอนนี้เปิดไม่ติด
ผมจะใช้ตัวมิเตอร์นี่นะครับตั้งโหมดโอห์ม เดี๋ยวผมจะลองวัด จากพวกตัว C นะครับตัว C พวกนี้
แค่นั้นยังใช้ไม่พอสามเครื่องก็พอแล้ว
ตัว C พวกนี้นะครับ ไม่โฟกัสนะครับ ตัว C พวกนี้ นะครับ
ไอคอมันใช้โทรศัพท์อะไรกินเยอะ
ก็ดำนะครับจิ้มกาวขากาวนะครับก็คือขาน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยจิ้มไปที่
เห็นว่ามาแต่ว่า
หัวของตัว C นะครับ เช็คค่าโอห์มดู
ไม่รู้
ฝั่งนี้ได้ 3.7 โอห์มนะครับ
มันรื้อตอนอยู่นี่
ฝั่งนี้ได้ 0.3 0.4 โอห์มนะครับ
ไม่รู้
คือค่าเทียบกาวเลยนะครับบอร์ดเนี่ย
ก็รู้กัน
เหมือนบอร์ดตัวนี้ลายไฟชุดนี้มันช็อตอยู่นะครับปกติแล้วเนี่ย
ยิ่งกลืนยิ่งกลืน
ตัว C ตัวนี้มันต้องมีค่าเป็น K โอห์มหรือ M โอห์มนะครับ
ปกติมันจะมีไฟสูงกว่านี้ใช่ไหม
แต่ว่า
เกิด
มัน
รวมกัน
ลงกาวเลยนะครับ
ลงมา มันก็รู้ว่า
ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับตัว C ตัวใหญ่ๆพวกนี้ ช็อตหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไป
แบตเตอรี่โล
ดูวิธีการ ตรวจเช็คกันนะครับ
เข้า
ว่าตัวไหนมันเสียนะครับ จริงๆเราก็ดูจาก ตัว C ได้เลยนะครับว่ามันมี
แบตเตอรี่
คราบมีตัวไหนเป็นรอยไหม้หรือเปล่านะครับอันนี้ ก็ผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันมี
งานละเอียด
C มันแตกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ไม่รู้กูไม่
ก็คือตัวนี้ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า ตัวนี้นะครับสีด้านล่างเนี่ยมันแตก
มันจะมีงาน
เห็นไหมครับมันมีพวกคราบพวกอะไรอยู่
ของแท้กับงานของก๊อปเราจะต้องหางานก๊อป
ตัว C แทนทาลัมตัวนี้มันแตก
งานก๊อปถูก
เดี๋ยวผมจะเอาจาก
แล้ว
ง่ายไปยากก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัว
เนี่ยเริ่มเข้า
C ตัวนี้ออก
เอ๊ะเริ่มเป๊ะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะถอดตัว C ตัวนี้ออกนะครับ
มันลงมาที่ไม่ต่อเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะมาเช็คค่าโอห์มกันนะครับว่าค่าโอห์มเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ
แค่จามฮัตเตอร์อยู่ก็ไม่ติดแล้ว
โอเค
รุ่นนี้ยาก คือรีเช็คอยู่
เดี๋ยวจะทำการถอดตัว C นะครับ ตรงของฝั่ง USB นี้ ที่มันช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวถอดออกแล้วก็ จะมาลองวัดไฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เป็น Hot Air นะครับ ในการถอด
อะไร มันน่า
ต้องแปะฟอยล์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีพลาสติกอยู่
ก็ อยาก
เดี๋ยวผมหาฟอยล์
ต้องรู้หน่อย
รู้
ลูกค้าพี่แอมกำลังมารับเพื่อนละ
อ๋ออันนี้
แบบ ครับ หลอดเขียวอีก อารมณ์เหมือนแบตหมดอะพี่ชาร์จแบต
แล้วก็ใช้ Hot Air นะครับ เป่า
บอกว่ามันไม่เหมือนเดิม
ก็พี่ดูดิเหมือนเดิมที่ไหนแป๊บเดียวแบตดับแป๊บเดียวแบตดับเปิดเปิดกันติด คือตอนนี้ไม่รู้ว่าราคามาแรกเป็นยังไงใช่ไหม ไม่เป็นไรก็ดู อีกก็ไม่ขายไม่รู้ว่า คือ
ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้
ไม่ได้ใช้ด้วยนะที่
เอาวางไว้ก่อนนะครับ โอเค
ที่
ทีนี้เดี๋ยวเรามาวัด ไฟกันดูอีกทีนะครับ ว่ามันหายช็อตหรือยังนะครับ วัดจากจุดเดิมนะครับ ที่มันขึ้น0โอห์ม ตั้งเป็นโหมดโอห์มนะครับ แล้วก็วัดได้เลย
ลองตก ฝั่งที่เราจะเห็น
โอ้ยไปซื้อกันนะคะ
อืม ตรงไหน
ไม่เอา
อืม
จะเป็นทางนี้ไปดูแบบนี้
ตอนนี้นะครับขึ้นมาเป็น 2.9 m โอห์มแล้วนะครับ
พี่จะอ่านแชทให้หมด
ขาฝั่งนึงนะครับจะเป็นขากาวนะครับ แล้วก็ขาด้านบนเนี่ยจะเป็นขาไฟ 7.6 m โอห์มแล้วนะครับ หายช็อตแล้ว ทีนี้เราก็หาอะไหล่ตัวอื่นนะครับ มาใส่เข้าไปนะครับ
พี่แอมขอโทษนะ อ่านดูนะ
ตอนนี้คือมันหายช็อตแล้ว
ไม่เป็นค้างเลยจ้ะลืมจ่ายตังค์จ้ะ
อ๋อ
โอเค
มีพูดทองไง
เดี๋ยวผมจะทำการใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็
ถ่ายเรื่อง
เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่า USB จะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ
หายไปแล้วใช่ไหม พี่แอมมาส่งส่งให้ผมมาโอนเงินที่ลูกค้าอยากจะ เข้า ขึ้นแล้วไปโอน
อืมแอร์
พิมพ์ดีกว่าพี่ พิมพ์แต่ยังไม่ได้โอนเลย พิมพ์ดีกว่า เพราะว่า เห็นนะเขาว่าเครื่องที่ยังได้ตอนนี้ตั้งแต่นี้บอกมาให้เลยที่จะลงเขามาเครื่องคืนเลย
อืม
บอกเขาว่า ฝากโอนเงินโอนก็ได้ พิมพ์ตามเขาไป ฝากโอนเงินคืนลูกค้า3,000 บาท
อันนี้ผมก็หาตัว C ที่มันขนาดพอๆกันนะครับเอามาใส่ เอามาจากบอร์ดอะไรนะครับ
ลองดู มีคนมา ฮัลโหล ค่ะเดี๋ยวมีฝากโอนเงินค่า3,000 บาทคืนลูกค้าที่เสียไป เดี๋ยวเอามาลองพิมพ์เลขบัญชีไป ถามตั้งแต่ว่าถามตั้งแต่ที่แล้วแต่ว่าพี่ลืม อืม
วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาเทสเครื่องแล้วนะครับผม
มาแล้ว รู้โอนไปฝากโอน ลองลอง
โอเคเดี๋ยวเราเอาบอร์ดนะครับมา แล้วก็ ทำการ เสียบตัวพอร์ต USB นะครับไป
อืม อืม
ดูเรื่องความไม่ใช่อะไร ลองเลย
ร้อน
อืม
ไม่ร้อน
ของเครื่องแล้วนะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเสียบตัว USB นะครับ เสียบแล้วนะครับผมต่อไปต่อไฟเข้าเครื่อง เรามาดูนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ นี่ 5.08 โวลต์นะครับติดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกพอร์ตนึงนะครับ
เออหนึ่ง ที
ไม่เห็นมาแล้วไม่เห็นมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
มีขึ้นทั้ง2พอร์ตเลยนะฮะ
ไปไปไป
โอเคตอนนี้มันยังติดตัดดับอยู่นะครับ เพราะยังต่ออุปกรณ์ไม่ครบ
เยอะ
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดแล้ว
ที่เมื่อกี้โทรมา
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจอหรือเปล่าคะ
เนี่ย มีเสียงมาแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ ทำ USB ที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็สามารถซ่อมได้นะครับ
มันโทรเข้า
ตรงนี้
มือสั่นแต่รับไม่ได้
อ๋อรับไม่ได้
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีอาการประมาณนี้นะครับ
ดูอีกทีนะ
ก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็ค แล้วก็
พิมพ์ชื่อ
ทำการซ่อมให้ได้นะครับ ก็รับทำเกือบทุกอาการเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนอะไรเปิดไม่ติด
แอดไลน์
นะครับก็รับซ่อมนะครับ
add ไลน์แล้วพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้าไป
ก็ก่อนจากไปนะครับ ขอฝากร้าน Smile IT ด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่อเนี่ยก็บนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage Smile IT Service นะครับผม คลิปรีวิวงานช่างอื่นๆนะครับ สามารถเข้าไปดูใน Channel Smile IT Service บน YouTube ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับ สวัสดีครับ
เพื่อน
ใช่ค่ะแล้วก็